สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีอีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น 800 วัตต์ไฟเฉียงขาวๆแบบนี้นะครับ สภาพด้านนอกนะก็มีรอยมาบ้างเก็บสีฝาให้นะครับ เก็บสีฝาบนให้นะครับ ดูสภาพท้ายคลิปได้นะครับ ด้านในก็สมบูรณ์ดีนะครับ ซิงค์ระบายความร้อนใหญ่มากเลยอันนี้นะ วัตต์ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าระบายความร้อนดีมากใหญ่มากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยถลอกมานะครับ เครื่องหลายปีแล้วตัวนี้ แล้วก็ Speakon ไม่มีนะ จะเป็น jack phone แล้วก็เป็นไอตัว XLR 3 ขานะครับ Speakon ไม่มี ที่ต่อสายลำโพงก็จะใช้แบบหมุนธรรมดานะครับ แบบนี้เลย ตัวนี้เอาไปขับพวกเบส 15 นิ้วนะครับ เบส 15 นิ้ว หรือเสียงกลาง 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ ค่า 2 ดอกได้เลยนะครับ หรือเอาไปถ้าใครเอาไปเล่น 18 ก็ค่าดอกพอขับได้นะ แต่ก็แนะนำที่ 15 นิ้วมากกว่านะครับ ถ้าใครไปใช้ 18 ก็ข้างละดอกก็ยังพอได้นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 4,300 บาทนะครับ ตัวนี้ราคา 4,300 บาทนะครับ ราคารวมส่งแล้วนะครับ 4,300 นะ ใครสนใจก็ทักกันมาครับ Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ หรือ Facebook Chonlatee sound ก็ได้นะครับ ครับผมก็หน้าขาว 800 วัตต์ตัวนี้นะครับ หน้าขาวไฟเฉียง 800 วัตต์ 4,300 บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้ก็สภาพใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับ จะมีก็เปลี่ยน volume นะครับ เปลี่ยน volume ให้ใหม่นะครับ ให้ใช้งานได้ไม่คอกแคกนะ แล้วก็เปลี่ยนแจ็คสัญญาณให้ใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ 4,300 บาทรวมส่งนะครับ สนใจทักกันมา Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรี หรือไม่ก็ไปที่ Facebook Chonlatee sound นะครับ Chonlatee sound นี่ก็พิมพ์ตามชื่อช่อง YouTube ได้เลยนะครับ ร้านเดียวกันนะครับ หรือใครสนใจเครื่องอื่นนะ เครื่องอื่นที่ลงคลิปไปแล้วนะครับ กดไปที่ชื่อช่องได้เลย แล้วก็เข้าไปดูคลิปนะครับ เครื่องไหนที่ขายแล้วจะเขียนว่าขายแล้วนะครับ เครื่องไหนที่เป็นชื่อคลิปปกติก็จะยังอยู่นะครับ เข้าไปดูกันได้